อยากได้วิดเจ็ตสวยๆแบบนี้ไหมครับผม หรือว่าต้องการวิดเจ็ตแบบโปร่งใสก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับเพียงแค่นี้เองนะครับผมก็เป็นวิดเจ็ตแบบโปร่งใสได้แล้วนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการปรับแต่งวิดเจ็ตนะครับผมสำหรับ iPhone นะครับผมซึ่งวิดเจ็ตตัวนี้นะครับผมกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่ม iPhone นะครับผมวิดเจ็ตตัวนี้นะครับเป็นของ Top Widget นะครับผมซึ่งก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งสามารถที่จะปรับแต่งให้เป็นแบบโปร่งแสงได้อีกด้วยเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการเพิ่มวิดเจ็ตตัวนี้กันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับผมให้ทุกท่านนะครับผมไปดาวน์โหลดนะครับผมแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Top Widget แบบนี้นะครับผมเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับผมและสำหรับการดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับผมก็จะต้องทำการอนุญาตนะครับผมซึ่งแอปเขาก็จะถามให้เราอนุญาตนะครับเราก็ต้องอนุญาตก่อนนะครับผมเมื่อเราอนุญาตเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะมาเลือกวิดเจ็ตตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งมีวิดเจ็ตให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะครับผมแต่ที่ได้รับความนิยมนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมของ X Panel นะครับผมกดเข้าไปนะครับ อ่าเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็ลองมาเลือกรูปแบบดูได้นะครับผมเขาก็มีรูปแบบเนี่ยให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเราชอบแบบไหนนะครับเราต้องการให้แสดงผลอะไรบ้างนะครับเรามาเลือกได้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวิธีการดู Preview นะครับผมหรือว่าภาพตัวอย่างนะครับเราก็กดค้างไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับแล้วก็กดลงมานะครับรูดลงมาแบบนี้นะครับผมอ่ะเราก็จะเห็นตัวอย่างนะครับผม Preview แบบนี้นะครับผมว่าเวลาเราเพิ่มวิดเจ็ตไปแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับผมก็จะเป็นมาประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมเปลี่ยนภาพสีพื้นหลังตรงนี้นะครับให้เป็นสีอื่นนะครับผมก็ให้มาที่คำว่า background ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับผมอ่ะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับผมเราต้องการให้เป็นสีอะไรนะครับผมเราก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้เขามีให้เลือกอยู่นะครับว่าเราต้องการเป็นแบบไหนนะครับผมหรือหากเราต้องการเปลี่ยนสีขอบตรงนี้นะครับผมขอบวิดเจ็ตนะครับก็เพิ่มได้เช่นกันนะครับผม ไปที่คำว่า border นะครับตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับนี่เขาจะมี สีขอบให้ได้เลือกด้วยนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับถ้าเราตกแต่งเรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าเราถูกใจแล้วนะครับก็ให้มากดเซฟตรงนี้นะครับผม ปึ๊บนะครับอ่ะ ระบบก็จะเซฟ วิดเจ็ตไว้ให้นะครับผมให้ไปที่คำว่า my widget นะครับตรงนี้นะครับผมอ่ะ ก็จะเป็นวิดเจ็ตที่เราได้สร้างไว้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขอเอาวิดเจ็ตตัวนี้แล้วกันนะครับที่ผมได้สร้างไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการเพิ่มวิดเจ็ตไปที่หน้าจอยังไงนะครับผมอ่ะออกไปที่หน้าจอครับหลังจากที่เราได้ทำการสร้างวิดเจ็ตไว้แล้วนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นวิธีการเพิ่มวิดเจ็ตมาที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับผมให้กดค้างไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับอ่าแบบนี้นะครับผมให้ไปที่รูปบวกนะครับมุมบนด้านซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็ไปเลื่อนหานะครับผม คำว่า top widget แบบนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับ เลื่อนมาทางนี้นะครับเอาเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับผมกดเพิ่ม widget นะครับ อ่าแล้วก็กดที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะเราก็จะได้ตัวที่วางวิดเจ็ตของเราแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับผมที่ top widget ตัวนี้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับไปที่คำว่าแก้ไขวิดเจ็ตนะครับ อ่าไปที่คำว่า current widget นะครับกดเลือกนะครับ อ่าเราก็ไปเลือกวิดเจ็ตที่เราได้สร้างไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมปึ๊บนะครับผมอ่าแล้วก็กดไปที่ที่ว่างหนึ่งครั้ง โอเคนะครับผมตอนนี้วิดเจ็ตก็มาแล้วนะครับผมเราจะได้วิดเจ็ตที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะแค่นี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่สำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการจะให้ตรงนี้นะครับผมเป็นภาพแบบโปร่งแสงโปร่งใสนั่นเองนะครับ ก็คือว่ามองทะลุไปได้เลยนะครับผมวิธีการก็เป็นดังนี้นะครับผมให้กดค้างไว้ที่หน้าจอนะครับผมแบบนี้นะครับ อ่าแล้วให้ปัดไปทางซ้ายสุดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพหน้าจอตรงนี้นะครับผมเพื่อนำไปใช้นะครับผมสำหรับวิธีการถ่ายภาพหน้าจอนะครับก็ให้มากดที่ตรงปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับพร้อมกันนะครับจะเป็นการถ่ายภาพหน้าจอนะครับ อ่าเราจะได้ภาพหน้าจอมาแล้วนะครับผมโอเคเก็บไว้นะครับ ต่อมานะครับให้กลับมาที่ Top Widget อีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดเข้าไปนะครับผมอ่ากลับไปที่ Home นะครับ อ่าเมื่อมาที่หน้าหลักนะครับให้ไปที่คำว่า Transparent นะครับตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับ อ่าแล้วมากดที่รูปบวกตรงนี้นะครับปึ๊บอ่า ไปเลือกนะครับผม ภาพที่เราได้ถ่ายหน้าจอไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมกดปึ๊บอ่า เรียบร้อยนะครับตอนนี้ระบบก็เซฟไว้แล้วนะครับผมออกไปที่หน้าจอหลักนะครับปึ๊บ อ่ากลับไปนะครับผม มากดค้างไว้ที่วิดเจ็ตตรงนี้นะครับ อ่า ไปที่คำว่าแก้ไขวิดเจ็ตนะครับ ไปที่คำว่า transparent ตรงนี้นะครับผม มากดเลือกนะครับ ปึ๊บ อ่า กดที่คำว่า top นะครับ กดไปที่ว่างหนึ่งครั้ง ปึ๊บ อ่า นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ วิดเจ็ตตัวนี้ก็จะเป็นแบบโปร่งแสงโปร่งใสแล้วนั่นเองนะครับผม มันก็จะได้ภาพสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับผมที่เบื่อแล้วนะครับ ไม่ชอบแบบโปร่งแสงแล้วนะครับผม ก็ให้มากดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับที่วิดเจ็ตนะครับ ไปที่คำว่าแก้ไขวิดเจ็ตนะครับผม อ่า แล้วก็ไปที่คำว่า transparent นะครับ กดเข้าไปนะครับผม ปึ๊บ อ่า แล้วก็ไปเลือกคำว่า follow นะครับ ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ อ่า ที่ว่างหนึ่งครั้ง มันก็จะกลับมาเป็นแบบทึบเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนวิดเจ็ตเป็นรูปแบบอื่นนะครับผมก็มากดค้างไว้นะครับผมก็ไปที่คำว่าแก้ไขวิดเจ็ตนะครับ แล้วก็มาเลือกที่คำว่า current widget นะครับผม ท่านก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับผมเพื่อจะมาเปลี่ยนวิดเจ็ตได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเราก็สามารถที่จะสร้างวิดเจ็ตใหม่ๆนะครับผมแล้วเราก็เปลี่ยนรูปแบบได้เรื่อยๆเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดเจ็ตสวยๆจาก Top Widget นะครับผมยังไงก็ลองดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็ลองมาปรับใช้กันดูนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับผมส่วนท่านใดนะครับผมที่มีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมสามารถพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ